สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ตองโปรดักชั่นนะครับ วันนี้จะมาสอน plugin bungeecord นะครับ หรือว่าปลั๊กอินข้ามเซิร์ฟนั่นเอง โอเค สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ bungeecord แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Teleport Site คือขอ เกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า Teleport Site นี่ ผมไม่รู้ว่าไปได้มาไงจำไม่ได้จริงๆนะครับจำได้แต่ bungeecord ตัวนี้ผมจะยัด Modify เข้าไปให้แล้วกัน นะครับ ส่วน bungeecord เดี๋ยว ตามไปดูเลย โอเค ตัวนี้ผมลองหาดูแล้วไม่เจอ โอเค bungeecord ที่เราจะใช้ก็เช่นเดิมครับเซิร์ฟเวอร์ 1.8 นะครับ search หานะครับ 1163 โอเค เข้ามา ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่ ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ครับที่ผม นี่ไว้ นี่ครับ โหลดมาแค่อันเดียว โอเคครับ ตัวนี้ สำหรับใช้ข้ามเซิร์ฟนะครับผม ไปเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้ โอเค เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่กันเลยนะครับ เอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ bungeecord แล้วกันนะครับ เข้าไปนะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับผม โฟลเดอร์แรกเป็น bungeecord นะครับ ตัวนี้ ตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ว่าเป็นล็อบบี้อะไรอย่างนี้ แต่ล็อบบี้นี่ต้องมีนะครับ อันหนึงก็จะเป็น บางคนจะสร้างเป็นแบบ เซิร์ฟแบบข้ามไป SkyWars หรือข้ามไป map พวก Bed Wars อะไรฮะก็เอาเป็นPVP เอาเป็น PVP ก็ได้อ่ะ มี 3 อย่างนะครับ bungeecord ล็อบบี้ PVP ทำกี่อย่างก็ได้ครับ แล้วแต่มันได้หมดนะครับ โอเค เข้ามาอย่างแรกเลย bungeecord ลากไข่บังโฟลเดอร์ bungeecord นะครับผม โอเค ล็อบบี้ <coughs> PVP อ้าวไม่มีตัว run ทำไง ให้เราครับ Copy นี่ครับ ตัว run จากเซิร์ฟเวอร์มาเลย โอเค Ctrl V วาง Ctrl V วาง แต่ตัว bungeecord ครับ Copy แค่ตัวนี้ไป แล้วก็ไปวาง ต้องเปลี่ยนโค้ดนิดหน่อยครับ เข้าไป edit เป็นเปลี่ยนจากเนี่ยครับ ชื่อของBukkit นะครับ 1.8.8 ที่เราตั้งไว้เป็น ชื่อของเนี่ยครับ bungeecord โอเค bungeecord นะครับ ก็บันทึก โอเค เดี๋ยวเราลอง run ล็อบบี้กันนะครับผม เพราะพวกนี้ต้องใช้เวลานิดหน่อย โอเค รอสักครู่ครับผม โอเค มา edit ตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดไอตัว EULA อีล่าอะไรสักก่อนนะครับ ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ปรับเป็น true นะครับ แล้วก็ run เซิร์ฟตามปกติ run ทีละเซิร์ฟนะครับไม่งั้นเดี๋ยว port มันจะซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวมาค่อยสอนเรื่อง port นะครับผมทีละขั้นตอน เดี๋ยวจะงงกันนะครับ เดี๋ยว skip ไปเลยนะครับผม นานนิดหน่อย โอเคครับ กลับมาอยู่กันเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ run เซิร์ฟล็อบบี้เสร็จแล้ว ทับ stop ไปก่อน โอเค นี่ที enter ไป ก็มา run ตัว PVP ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว skip ไปเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ run เสร็จแล้ว โอเคทับ stop ไปเลย โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้เราไป run เซิร์ฟ BungeeCord นะครับ ที่เราได้แก้โค้ดเอาไว้ กด run รอ 10 วินะครับผม Server will start in 10 seconds นะครับผม รอสักครู่ครับขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ใช่ error นะครับ เราไม่สามารถพิมพ์stop เหมือนเซิร์ฟเวอร์คอนโซลธรรมดาได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ไปว่า end ครับ end นี่แปลว่าจบนั่นเอง ครับผม โอเค ได้ตัว config มาแล้ว ให้เราไปแก้ไขใน config edit with notepad นะครับผม โอเค เรามาดูอันแรกกันก่อนเลย ครับ ไม่ต้องสนใจ time out นี่คือเวลาแบบ ล็อกอินนะครับ เข้ามาว่าจะเอาไงแบบล็อกอินห้ามเกินเวลาเท่าไหร่ 30,000 วิ จะปรับก็ได้ ไม่ปรับก็แล้วแต่ครับ online mode นี่สำคัญครับ ID แท้ ID เถื่อนปรับเป็น false ไว้ก่อนเลย ครับ รองรับผู้เล่นทุกคน โอเค ตรงนี้มีล็อบบี้ใช่ไหมครับ มันมีอยู่แล้ว โอเค เราจะ Copy นะครับ คัดลอกตรงนี้ แล้วก็เว้นบรรทัดหนึ่งนะครับผม บรรทัดตรงนี้ครับ Enter บรรทัดหนึ่ง แล้วก็ backspace ไม่ต้อง backspace ก็ได้ครับ ลงไปเลยแต่ backspace ให้มันเท่าๆกันครับ เราพิมพ์ตรงนี้ว่า PVP ตามเซิร์ฟเวอร์ เอ้ย ตามโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วให้พิมพ์ตรงนี้ว่า 127.0.0.1 นะครับผม เป็น IP เรา โอเค 127.0.0.1 นะครับผม แล้วก็มาดู port นะครับ Query port ก็เป็นตรงนี้เป็นของ BungeeCord เป็น 25565 นะครับ แล้วผมจะให้ของ Lobby เป็น 25566 ของ PVP เป็น 25567 ทำไมต้องเปลี่ยนเพราะว่าเวลารันเซิร์ฟมันจะซ้ำกันครับ มันจะรันไม่ได้ จะเปลี่ยนยังไงก็ได้ให้มันไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นอย่างนี้จะเข้าใจง่ายกว่า โอเคครับผม แล้วมาดูที่ host ครับผม ตรงนี้ครับ host 2557 ก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เหมือนกัน 2565 นะครับ แล้วเป็น 127.0.0.1 นะครับผม Max Player เท่าไหร่ครับผมตั้งไว้ครับ 1,000 คนเลย <laughs> นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อผู้ คนอัปเดต ตัวเฮ้ยไม่ใช่ครับ ตัวนี้ ชื่อ คนทำ อัปเดตปลั๊กอินอะไรเงี้ยประมาณนี้ทุกเรื่องนี้นะครับ เราไม่เปลี่ยนแล้วกัน จะเปลี่ยนก็ได้ครับ เป็นชื่อเรา ปันขี้คาดาเป็นชื่อผมนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูซิมีอะไรต้องแก้ไหม นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอะไรต้องแก้ไหม For default server ตรงนี้ก็ รู้สึกว่า อ๋อ ตรงนี้คือเวลาแบบกลับตัว spawn นะครับผม เราต้อง set spawn ไว้นะครับ ถึงจะกลับได้ ก็ถ้าเกิดสำหรับใครอยากเซตไว้ก็ true ไปนะครับ โอเค true ไป true ไปดีกว่าครับผม แบบออกเซิร์ฟมาแล้วเข้ามา เอ้ยทำไมมันยังอยู่ใน ตัว PVP อยู่เลยทำไมไม่ไปล็อบบี้นะครับผม ให้ set true ไว้นะครับ ตรง set spawn เวลาออกเซิร์ฟ สมมติคนหลุดออกจากเกมหรือว่าออกเซิร์ฟไปแล้วกลับเข้ามามันจะกลับมาที่ล็อบบี้นะครับผม พูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ไฟล์บันทึก โอเค มีแค่นี้ครับที่ต้องแก้ โอเค แล้วเรามาดูในส่วนของล็อบบี้ Server Property กันเลย online mode นะครับ ไม่ได้เลยตัวนี้ for แล้วก็ IP connect ตัวไหนวะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอหาก่อน Server IP 127.0.0.1 อันนี้เป็นของตัวล็อบบี้นะครับ port ก็จะเป็น สักครู่เดี๋ยวหาก่อน นี่ครับ 25566 อย่างที่เราตั้งไว้ บันทึก ก็น่าจะมีแค่นี้ครับผม มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ แล้วก็ตัว PVP ก็ตามนั้นครับ ตามท้องเรื่อง เป็น Server IP 127.0.0.1 Online Mode False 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 เป็น 25567 นะครับผม ไฟล์ save บันทึกนะครับ และเราให้ทำการ Copy ตัว Teleport Site นะครับ เข้ามาวางไว้ในโฟลเดอร์ plugin ของ PVP และโฟลเดอร์ plugin ของ Lobby นะครับ2โฟลเดอร์นะครับผมสองตัว run ด้วยกันนะครับ BungeeCord ไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับ โอเค เราก็จะ run ทีละตัวเลยนะครับ บางคนงงก็เนี่ยครับ create shortcut มาก็ได้ครับ เนี่ยครับ run ก็เปลี่ยนเป็น run BungeeCord นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นพวกแบบ run lobby จะได้ไม่งงครับ run ทีเดียวจะได้งงไม่งงนะครับผม แล้วเป็น run PVP นะครับ อยากเปิดเซิร์ฟไหนก็ run เซิร์ฟนั้นนะครับผม มันแบบบางคนก็ทำกันหลายเซิร์ฟก็ครับ จัดเต็มครับผมทำได้เลยสำหรับคนจะเปิดเซิร์ฟมินิเกมจัดไปนะครับผม PVP โอเค 3 ตัวเอาไว้ด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ ล็อบบี้นะครับหรือจะ run ในนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ไม่มีปัญหา BungeeCord ตัวนี้เราจะทำการ run BungeeCord ก่อนนะครับผม run lobby แล้วก็ run PVP โอเค 3 ตัวด้วยกันนะครับ เราจะมาดูว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาหรือเปล่า BungeeCord localhost ไม่มีปัญหา run lobby ไม่มีปัญหา run PVP ไม่มีปัญหา ตอนนี้เราจะเข้าเกมนะครับผม โอเค สักครู่นะครับอ๋อ เข้าไปใน App Data ก่อน โอเค kaiinet Launcher โอเคครับผม เข้ามาละ Play ไปเลย ขออนุญาตขยายเป็นภาพใหญ่นะครับ จะได้ดูกันทั่วถึงครับผม สักครู่นะครับ เข้าตัวเกมช้านิดหน่อย ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 01:20 นะครับผม เล่นหลายคน connect เลย refresh ตัวนี้ก็จะเป็นลืมบอกไปอย่างนะครับ ตัวนี้ just another BungeeCord force host นี่เป็นชื่อนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูใน config ของ bungeecord ก่อน เดี๋ยวจะงงกันนะครับผม config ของ bungeecord นะครับผม ขออภัยแป๊บนึงผมดูก่อน เนี่ยครับ another เนี่ยครับ เปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์MC Skyline อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วแต่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ MC กะหรี่อะไรเงี้ยครับ ได้หมดนะครับผม ก็เข้าไป โอเค นะครับ ไหนเกิดงี้วะ อ๋อ เป็นสงสัยมัน map เกิดของเขา โอเคครับผม เข้ามาก็ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ลองดูPVP Lobby นะครับ ตอนนี้ Connect to Lobby นะครับ ตอนนี้เราอยู่ Lobby โอเค ขออนุญาตให้ OP สักนิดนึงนะครับผม เนี่ยเห็นไหมยังมี run Lobby run อะไร เราจะได้ไม่งงนะครับ เนี่ย OP ไป แล้วก็ทำการเสกป้ายนะครับผม สักครู่นะ หาก่อน Too many item นี้ใช้ยากกะจะเปลี่ยนอยู่ครับผม โอเค โอเคครับ วางป้ายเลย พิมพ์ทับ TP พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไม่ว่ากันนะครับ sign โอเค ตามด้วย PVP นะครับ หรือว่าชื่อที่เราตั้งเอาไว้นะครับผมปึ๊บ ได้แล้ว เห็นไหมจะเป็นสีอย่างนี้เลย ถ้าเกิดเราพิมพ์ชื่อผิดมันจะเข้าไม่ได้นะครับผม สมมติผมพิมพ์ TP sign ต้องปีกาเปิดปีกาปิดด้วยนะครับผม PVPE อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ มันไม่ตรงกับที่เราตั้งไว้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น PVP นะครับ ที่เราตั้งไว้ก็ปาบวาร์ปไปเลยครับผม อันนะนะครับผม ก็เหมือนคล้ายๆแบบข้ามเซิร์ฟ ข้ามได้หลายเซิร์ฟครับ มันมีเป็นล็อบบี้ ข้ามได้หลายเซิร์ฟ โอเค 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 ครับผม ก็ตีได้ปกติครับผม ลง plugin ลงอะไรได้ เป็นคล้ายๆเซิร์ฟ Bukkit แต่ว่าคล้ายๆเปิด2เซิร์ฟในทีเดียวแล้วก็สามารถข้ามไปหากันได้นะครับ อันนี้ขออนุญาตให้ OP ใน PVP นะครับผม โอเค ลอง ปีกาเปิด TP ใช่ ปีกาปิดนะครับผม เป็น ล็อบบี้จำไม่ได้แล้วโทษทีครับผม พิมพ์ผิดก็เข้าไม่ได้ครับ ต้องพิมพ์ให้ถูก โอเค ล็อบบี้ เนี่ยวาร์ปเล่นได้ทั้งวันนะครับ นั่งวาร์ปนี้ ไม่ต้องทำมาหาแดกนะครับ วาร์ปเล่นไป <laughs> ล้อเล่นครับผม ไป โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม สำหรับใคร error อะไรไม่เข้าใจก็ ถามมาได้เลยครับ เรามีแฟนเพจแล้วนะ น้องผมเขาสร้างให้แล้ว แฟนเพจน้องผมมาเป็น ทำพวกโลโก้อะไรอย่างนี้ ก็ ของ ต่องโปรดักชั่นนะครับ ผมไม่ได้ชื่อต่องนะครับ ผมชื่อปันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับ ใคร error สงสัยอะไรก็ ถามมาได้เลยครับ ตอบแน่นอน ประมาณ5 ถึง 10 นาทีผมตอบอยู่แล้วแหละ นะครับ ผมไม่ได้ตอบช้านะครับผม ตอบไวครับผม แต่ตอบเยอะก็ไม่ไหวเน็ตกากครับผม <laughs> ขอโทษทีนะครับ ที่ไม่สะดวก ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ลาก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ ฝาก Subscribe ด้วย ก็อย่าลืมไปไลค์เพจกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยว สำหรับลิงก์หรือ TP Sign หรือ bungeecord ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องไปหากันเลย ให้เมื่อยมือ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย